เนี่ยขาตั้งที่หมุนตามได้แบบลื่นๆ มาด้วยความสูงถึงขนาดเนี้ยเอาไปถ่ายข้างนอกอะสบายมาก คือเคยมีรีวิวไปแล้วกับเจ้าขาตั้งหมุนตามได้ Q19 ตัวนี้แหละ แต่ว่าข้อเสียของมันเลยอะคือมันยืดสุดได้แค่ 65 เซนคราวนี้มาแล้ว TNW C16 แทบจะเท่าหัวแล้วนะ ด้วยความสูงที่มันสูงถึงขนาดเนี้ยมันช่วยให้เราถ่ายได้หลายมุมมากๆ เวลาเราไปเที่ยว ความพิเศษของเจ้ารุ่นเนี้ยมันก็คือหัวตัวนี้แหละ อยากให้มันขยับอะก็แค่ทำมือโอเค แล้วมันก็จะตามเราแบบเนี้ยได้ smooth มากๆ ส่วนถ้าอยากให้มันหยุดอะก็แค่กางฝ่ามือหยุดแบบนี้ เนี่ยมันก็จะล็อกไม่ขยับไปไหนแล้ว เจ้าหัวตัวเนี้ยยังสามารถเปลี่ยนกลับมาทำแบบนี้แล้วถือเป็นไม้กันสั่นก็ได้เหมือนกัน และเขายังมีรีโมทให้เราสามารถใช้โหมดกันสั่น ปรับแนวตั้งแนวนอนแบบเนี้ยหรืออยากถ่ายแบบควงสว่านอย่างเงี้ยก็มีให้นะ ดูดิ ยังมีไฟเผื่อว่ากรณีแสงน้อยมากๆ แต่ถ้าหวังจะให้หน้าสว่างชัดเลยอะเราว่าอันเนี้ยยังไม่ใช่ ต้องรู้ก่อนซื้อนิดนึง คือโหมดที่มันหมุนตามแบบเนี้ยครับ ตรงก้นอะมันจะปิดไว้ไม่สามารถเสียบไมค์ได้ ถ้าอยากจะเสียบไมค์อะก็ต้องเปลี่ยนเป็นแนวนอนแบบนี้แทน เพราะตรงเนี้ยจะเปิดให้เราเสียบได้ หรือใช้เป็นโหมดกันสั่นแบบนี้ไปเลยอะก็จะเสียบไมค์ตรงนี้ได้เหมือนกันครับ นั่นเป็นข้อมูลคร่าวๆของเจ้า TNW C16 ตัวนี้ ใครมองหาไม้หมุนตามลื่นๆเป็นกันสั่นได้ด้วย แล้วสูงเท่าหัวได้อะพิกัดที่เดิมเลยครับ